สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ ดูพระรอดมหาวันนะครับผม วันนี้นะครับผมจะได้มา บอกวิธีการดูพระรอดมหาวันพิมพ์เล็กนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ ออกตัวไว้ก่อนครับว่าผมไม่ใช่เซียนนะครับ ผมแค่ศึกษาเหมือนทุกคน แต่ว่าผมใช้แนวทางการศึกษาในหนังสือนะครับ แล้วก็ตามหาองค์จริงเพื่อจะได้นำมาศึกษาว่า เราศึกษาถูกต้องไหม แล้วก็มีวิธีการศึกษายังไงดูยังไงนะครับผม มาวันนี้ผมจะได้มาสอน ในการดู พระรอดมหาวันพิมพ์เล็กนะครับผมจะบอกเทคนิคนะครับว่า พระรอดมหาวันพิมพ์เล็กอ่ะจริงๆอ่ะมันดู ไม่ยากเลยครับ ถ้าเราดูเป็นนะครับผมถ้าเรามีวิธีการดูแล้วก็เทคนิคการดูนะครับ วันนี้ผมจะสอนให้หมดเปลือกเลยนะครับ ว่าเขาดูกันยังไงนะครับผม นี่ครับนี่อันดับแรกนะครับ เราต้องหาหนังสือก่อน นี่ผมใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ เก่าแก่ดีครับ พิมพ์ออกมาพระในหนังสือนี้ก็จะเป็นพระองค์ดาราพระ ที่แบบอยู่สมัยก่อนๆอยู่ในหนังสือตีอัมพวายบ้างนะครับ เล่นตั้งแต่สมัยปีแรกๆเลยครับ ที่เขาทำหนังสือที่มีการจดบันทึกนะครับผมอย่างองค์เนี้ยครับจะเป็นพระองค์ดาราที่อยู่แบบเก่าแก่เป็นองค์ครูระดับปรมาจารย์เลยก็ว่าได้ครับ องค์นี้นะครับผมเราก็จะมาเริ่มดู หลักการในการดู เราต้องใช้องค์ที่มัน เป็นต้นแบบนะครับ เป็นองค์ครูปรมาจารย์เลยนะครับผมสิ่งแรกที่ผมดูพระรอดมหาวันพิมพ์เล็กครับ เซียนทุกคนนะครับ เขาก็จะสอนกันว่าให้ดูพิมพ์ทรงนะครับ จริงๆครับ พิมพ์ทรง แต่เราดูพิมพ์ทรงไง เพราะว่ายังไงก็เป็นพิมพ์ทรงพระรอดเหมือนกันหมดนะครับผม นี่ เนี่ยครับพิมพ์ทรง พิมพ์ทรงพระรอดอ้าวทุกอย่างก็เป็นพิมพ์ทรงนี่ก็เป็นพิมพ์ทรงพระรอด แต่เราจะดูยังไงนะฮะว่านี่คือพิมพ์ทรงที่มันถูกต้องและมาตรฐานครับ อันดับแรกครับที่ผมดูนะครับ ผมจะดูสัดส่วนนะครับ ว่าพระรอดองค์นี้สวยสวยงามหรือเปล่า มีบิดมีเบี้ยวหรือว่า ได้มาตรฐานพิมพ์ทรงเขาหรือเปล่านะครับ นี่ดูตรงเม็ดโพให้มันคมๆชัดมีมิติแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าสมส่วนนะครับ ดูแล้วสวยดูแล้วสมส่วนนะครับผมนี่อันดับแรกผมจะดูพอดูเสร็จปุ๊บผมจะหาตำหนิแล้วครับผมในหนังสือนี่มีตำหนิอะไรบ้าง ที่ ทุกองค์ต้องมีนะครับผมผมก็มาจับดูตำหนินะครับ อันแรกอันดับแรกเอ้ย เล็งไปก่อนครับว่าอันนี้คืออะไรมันคือตำหนิไหมแม่บล็อกพิมพ์หรือเปล่า อีกองค์หนึ่งมีไหมเห็นไหมครับนี่ครับมีเหมือนกันสององค์แสดงว่าทุกองค์ต้องมีนะครับ นี่เราดูกันอย่างนี้นะครับ นี่ทุกองค์ต้องมีองค์นี้ก็มีนะครับ มีนะครับ มีเหมือนกันหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าตรงเนี้ยใช้เป็นตำหนิในการดูขั้นต้นได้เลยนะครับผม นี่บอกขั้นต้นแล้วครับ อันดับที่สองครับ ผมจะดูตรงฐานนี้ครับ นี่ของเก๊นะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้นะครับ ตรงฐานตรงนี้นะครับ ฐานตรงนี้นะครับ จะเป็นเหลี่ยมเลยครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเหลี่ยมคมๆเลยครับ อันนี้คือตรงนี้มันปิดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเหลี่ยม เป็นมาตราส่วนเลยนะครับ เป็นเหลี่ยมๆ ไม่ยุ ไม่ยุ่ย ไม่บวม ไม่อะไรสักอย่างครับ จะมีคมๆตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นฐานคมๆ ฐานเขียงเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่จะมีเส้นคมๆ เส้นขีดตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับ แล้วเส้นตรงนี้ครับ ต้องคมครับผม คมเลยครับ มีนะครับ นี่ครับ ดูฐานเป็นอันดับแรกเลยครับ ถ้าสมมติเราดูพิมพ์ทรงแล้วนะครับ ผมจะดูฐานเป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าพระรอดพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กมหาวันนะครับ ฐานนะครับ ตรงฐานนะครับ จะไม่สามารถเก๊กันได้ครับ อ่า สองดูให้สององค์ข้างล่างนี้ครับ ถ้าดูสององค์ข้างล่างนี้ผมไม่พิจารณาฐานนี้พิจารณาไม่ได้นะครับ ผมผ่านไปเลยนะครับ เนี่ยเราแล้วก็มาดูองค์อื่น เห็นไหมครับ องค์อื่น องค์ไหน องค์ไหน เห็นไหมครับ องค์นี้ก็มีนะครับ แต่ฐานมันค่อนข้างหายนะครับ นี่ครับ ฐานองค์นี้ครับ เป็นเหลี่ยมเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็องค์นี้ก็องค์ในตำนานเหมือนกันนะครับ องค์นี้ครับ องค์ในตำนานเลยครับ ดูฐานครับ เห็นไหมครับ ฐานนี่จะเป็นเหลี่ยม แล้วก็จะมีเส้นเกิน เนื้อเกินเป็นขีดตรงนี้เลยครับ คมๆเลยครับ เห็นไหมครับ ฐานเป็นเหลี่ยมนะครับ อ่า ส่วนมากฐานจะเป็นเหลี่ยมทุกองค์นะครับ ถ้ามีอย่างนี้ก็ โอ้โห confirm ได้เลยว่าจับมาดูตำหนิได้เลยนะครับ ว่าชัดแน่นอน เห็นไหมครับ ตรงฐานครับ ฐานจะเป็นเหลี่ยมเลยครับ คมๆเลยครับผม อ่า เพราะว่าพระรอดมหาวันนี่ส่วนใหญ่เขาจะดูตรงฐานกันนะครับ คนสมัยก่อนนะครับ บอกว่าพระรอดต้องดูตรงฐานนะครับ เพราะว่าฐานเนี่ยจะการถอดบล็อกออกมาหรือว่าการทำซ้ำซ้อนนะครับ มันจะทำได้ยากมาก เขาบอก เขาวัดกันที่ฐานเลยนะครับ เห็นไหมครับ ฐานพระรอด อันนี้คือฐานพระรอดพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ คมๆเลยครับ นี่ครับ พอดูฐานเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูตำหนินะครับ ตำหนิในตัวองค์พระนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ เอาตัวตัวอย่างแบบตัวนี้นะครับ ตำหนินะครับที่ผมจะดูนี่คือดูเส้นเท่ากับตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นเท่ากับเล็กๆนะครับ สองเส้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะเป็นเส้นเท่ากับนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นเท่ากับเหมือนกันครับ จะเป็นเส้นเขาเรียกว่าฟันหนูนะครับ หรือว่าเขี้ยวงูนะครับ นี่ครับ จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นขีดจิ๊กๆตรงนี้นะครับ ส่วนมากของเกจะไม่ค่อยติดนะครับผม ติดแต่ติดไม่ไม่ค่อยคมชัดนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับ จะคมนะครับ คมใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ฐานตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเส้นแตกนะครับ เหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับ เส้นแตกตรงนี้นะครับ ก็เส้นแตกตรงนี้นะครับ สองเส้น อ่า แล้วก็จะมีจุดเนื้อเกินไข่ปลาตรงนี้นะครับผม เส้นแตกลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์จริงนะครับ แล้วก็มี นี่ครับ จริงๆจะมีขีดตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกแล้วขีดลงมาตรงนี้นะครับ นี่เลยครับ เนี่ยครับ วิธีการดูผมจะดูตำหนิแค่นี้นะครับ ถ้าผมเห็นฐานโอเคแล้ว ผมก็จะมาดูตำหนิอย่างอื่นนะครับผม ว่ามีอะไรบ้าง อ่า แบบนี้เลยครับ วิธีการดูพระรอดมหาวันพิมพ์เล็กครับ มา เดี๋ยวผมจะ ให้ดูองค์จริง ว่า ผมศึกษานี้แล้ว ผมก็ไปเดินหาหรือว่าไปตามหานะครับ ที่ มีเขานะครับ ว่ามันจะใช่ นี่ ผมให้ดูครับ อ่าครับ องค์แรกครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนื้อเนื้อเขียวนะครับ ผมเก็บไว้ ผมดูปุ๊บ ผมดูฐานก่อนเลยครับ เห็นไหมครับ เหมือนองค์ในหนังสือไหมครับ เนี่ยครับ เหมือนองค์ต้นฉบับตำราเหมือนองค์ปรมาจารย์ไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ ฐานคมๆ มีเส้นขีดนี่ครับ ฐานเขียงคมๆครับ มีเส้นแตกตรงนี้นะครับ นี่ครับ พอฐานเสร็จปุ๊บ มา มาดูตำหนิครับ ตรงในนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ตำหนิเท่ากับนะครับ เนื้อเกินตรงนี้ อีกอันหนึ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้ องค์นี้น่าจะโดนอันนี้พับไปนะครับ นี่ครับ แต่เราก็เห็นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ข้างในนี่ครับ ครับ เป็นขีดครับ แล้วก็เส้นแตกตรงนี้ครับ ชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ เส้นตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงโพเม็ดนี้นะครับ จะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับ อยู่ในร่องนะครับ ถึงแม้พระจะสึกไงมันต้องมีนะครับ อ่า นี่เลยครับ นี่คือเนื้อเขียวครับ ชัดที่สุดนะครับ ที่ผมเก็บไว้แล้วก็จะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ มีลายนิ้วมือลางๆนะครับผม เนี่ย ความหนาครับ มีปีกพับเข้ามานะครับ อ่า นี่ผมย้ำเตือนนะครับ ดูตรงฐานเลยครับ นี่ครับ ตรงฐานครับ นี่ครับ ไม่ต้องดูอะไรอื่นนะครับ ถ้าฐานไม่ได้นี่ยากเลยครับ อ่า เดี๋ยวดูองค์อื่นครับ อันนี้คือเป็นเนื้อ ขาวนะครับ นี่เห็นไหมครับ องค์จะใหญ่กว่าเนื้อเขียวเยอะมาก เนื้อขาวนะครับ นี่ครับ อันนี้ถ้าล้างดี ถ้าล้างแบบ ล้างแบบเอาแปรงอะไรไปขัด เนื้อจะก่อนหมดเลยนะครับ จะไม่มีแบบนี้นะครับ อันนี้คือแห้งแล้วนะครับ ครับ ไม่ได้ใช้เลยครับ นี่ครับ ฐานครับ เนื้อขาวส่วนมากจะองค์ใหญ่ เนื้อจะผุๆพังๆหน่อยนะครับผม มีคราบผุติดชัดเจนนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้ล้างคราบครับ ตรงนี้นะครับ ยังมีลางๆอยู่นะครับ ถ้าล้างคราบออกหมดมันก็จะเห็นชัดนะครับ เส้นนี้นะครับนี่ครับ องค์จะใหญ่ครับดูใต้ฐานครับนี่ครับ จะไม่ดีครับทุกองค์ เป็นทุกองค์นะครับมีรอยเล็บอยู่ใต้ฐานเนี่ยครับส่วนมากจะมีทุกองค์นะที่ผมที่ผมเจอนะครับถ้าถ้าถ้ามันเข้าถ้ามันเข้าตำราฐานใช่ มีตำหนิครบนะครับใต้ฐานใต้ใต้ใต้ตรงนี้ครับจะมีรอยนิ้วมือนะครับจะมีมีรอยเล็บนะครับ ตรงนี้ครับจะจะมีทุกองค์นะครับพิมพ์เล็ก นี่ครับ นี่ครับดูพิมพ์องค์อื่นบ้างครับ อ่า อ่าตรงนี้ฐานไม่ค่อยชัดนะครับเห็นไหมครับ นี่ถ้าไม่ชัดงี้ดูไงก็ดูเหมือนกันครับนี่ครับ เห็นไหมครับมันก็จะมี ฐานที่มันคมๆอยู่นะครับนี่ครับ เป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับอันนี้ก็คือบิดไปนะครับแล้วก็เราลองมาดูตำหนินะครับ นี่ครับมีครับตำหนิครับเห็นไหมครับปลายนี่ชี้ครับ อันนี้ครับโอ้โหนี่ชัดเจนมากครับเห็นไหมครับ นี่ครับชัดเจนมาก ครับอ่ะเดี๋ยวเอียง เอียงตรงนี้ให้ดูครับ นี่ครับเส้นตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยที่ปลายชี้ครับเนี่ยครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา เราลองมาเทียบกับ อันนี้ให้ดูอีกองค์หนึ่งครับเนื้อเขียวนะครับเนื้อเขียวมันองค์ในหนังสือนะครับอันนี้มีกระเทาะนะครับข้างในเขียวเลยครับ นี่ครับ นี่ดูฐานครับดูฐาน เห็นฐานปุ๊บนะครับเห็นไหมครับคมๆครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะมีรอยตรงนี้นะครับ นี่ครับฐานคมๆตำหนิมีนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ครับ มีหมดครับที่ผมชี้ครับเส้นตรงนี้ครับชัดเจนเลยครับเนื้อเขียวส่วนมากจะชัดเจนมาก นี่ครับตำหนิตรงนี้ครับปลายนี่ครับเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ใต้ฐานครับนี่ครับรอยเล็บ นี่ต้องมีทุกองค์นะครับถ้า ครบครบครบอย่างนี้นะครับดูแค่นี้เลยครับผม ไม่ต้องดูอะไรเยอะ นี่ครับจำฐานไว้ให้ดีก็แล้วกันครับสมมติว่าดูพระรอดมหาวันพิมพ์เล็กนะครับอ่ะ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูของ ของที่ถอดมาหรือว่า เป็นพระที่สร้างมาใหม่นะครับสร้างสร้างมาผมเอามาเทียบเลยครับหรือว่าเราเรียกว่าของเกณฑ์เองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ให้ให้ มีมาเทียบให้เลยนะครับว่า มันเป็นยังไงของเก๊ของแท้อ่ะดูไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ส่วนมากพระบล็อกนี้นะครับ เนื้อเขาบอกว่าแบบนี้ครับเนื้อได้ ถ้าใครดูเนื้อนี่จบเลยนะครับผมถ้าไม่ดูพิมพ์ทรงอันดับแรก เห็นไหมครับ เนี่ยครับส่วนมากพระบล็อกนี้จะไม่ค่อยมีตาไม่ค่อยมีหน้ามีตานะครับผม เนี่ยแล้วก็ไอ้เส้นตรงนี้ครับจะเอามาออกตรงตรงนี้ครับ แล้วของอันนี้เขาจะมาโผล่ตรงที่โคนนิ้วโป้ตรงนี้นะครับแต่อันนี้จะออกมาปลายนิ้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเนี่ยดูฐานเห็นไหมครับ ฐานเนี่ยครับ ส่วนมากจะเก๊ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเป็นพระถอดมาสมัยก่อนตรงฐานเนี่ยครับทำลำบากมากทุกพิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ฐานตรงนี้ครับส่วนมาก ฐานจะทำไม่ค่อยถูกนะครับจะไม่ค่อยมีทำไหมรอยเล็บมือไม่ค่อยมีนะครับผม เส้นตรงนี้มีไหม มีครับแต่ลางมากครับลางๆครับ ไม่ค่อยเห็นชัดนะครับไม่ค่อยติดชัดนะครับ อ่าแล้วก็ขนาดนะครับจะเล็กกว่ากันเยอะมากเลยครับจะหดเล็กกว่ากันเยอะมากความคมชัดก็จะ น้อยนะครับ นี่ครับ อ่า ดูครับดูด้านหลังครับ นี่ครับเทียบกันเลยครับความธรรมชาตินะครับ จะคนละอย่างเลยนะครับผม นี่ อ่ะให้ดูอีกองค์นึงอ่ะเนื้อขาวเนื้อขาว เนื้อขาวมาเทียบกันนี่ครับถ้าดูเนื้อนี่จบเลยนะครับผมบอกเลยถ้าดูเนื้อนี่จบเลยนะครับ นี่ครับเนื้อเนื้อนี่ดีมากครับแต่ความพูนไม่ค่อยมีจะมันจะตึงเลยนะครับเนี่ยครับเห็นเห็นตรงฐานไหมครับ อ่ะเห็นตรงฐานไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับฐานจะไม่สามารถทำฐานตรงนี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับฐานตรงนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้ามีก็ ไม่ตึงแบบนี้นะครับไม่คมแบบนี้นะครับตรงฐานตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่จะคมเลยนะครับฐานอ่า เราดูแค่นี้องค์นี้ครับคือแบบเนื้อดีมาก เนื้อดีมากๆเลยนะครับผม อ่า นี่ครับด้านหลังครับด้านหลังก็กดดีครับแต่พระนะครับบางครับอันนี้คือแบบด้านหลังจะอุ้มๆหน่อยนะครับเห็นไหม นี่ เทียบกันให้เห็นเลยครับ ใต้นี้ครับไม่มีครับรอยนิ้วมือเห็นไหมครับความหนา นี่ครับจะหนากว่าเยอะนะครับ นี่ครับพระรอดพิมพ์เล็กมหาวันนะครับผมเอาไปศึกษาแล้วก็ไปดูกันเองนะครับ ส่วน ใครอยาก ศึกษานะครับนำไปศึกษาหรือว่า อยากจะเช่าหานะครับเดี๋ยวทางเพจนะครับผมติดตามได้เพจโบราณวัตถุศิลป์เลยนะครับผมเดี๋ยวทางเพจจะมีการแบ่งปันนะครับแล้วก็มีใบ รับประกันให้ด้วยนะครับคุณสามารถเอาไปศึกษาพอเบื่อแล้วคุณสามารถนำมาคืนได้นะครับนำมาขายคืนหรือว่า ให้คืนได้นะครับผมคืนได้นะครับเราก็ให้หักเปอร์เซ็นต์ตามนั้นครับแต่ว่าหักเปอร์เซ็นต์นี้ก็ ไม่น่าจะหักอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าเราจะ มีไหมครับใครอยากศึกษานะครับผมนำไปศึกษาเดี๋ยวเรามีมาแบ่งปันให้นะครับไม่ใช่เหมือนเซียนครับไม่ต้องว่าขายองค์ละสิบล้านยี่สิบล้านครับไม่มีนะครับอันนี้คือแบบ องค์ที่แบบคุณซื้อไปเลยหลักพันแล้วคุณไม่พอใจเนี่ยคุณเอามาขายคืนให้ผมเลยอย่างเงี้ยครับโอเคเนี่ยแฟร์ๆเลยครับผมแล้วผมก็จะออกใบใบรับประกันให้ด้วยนะองค์ไหนถ้าซื้อไปแล้วเอาไปขายต่อองค์ไปสิบล้านยี่สิบล้านคุณก็แบ่งให้ผมด้วยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมมีใบรับประกันให้แล้วก็ คุณเบื่อเมื่อไหร่คุณก็เอามาขายคืนให้ผมได้ในราคา ตามที่กันตามที่เราตกลงกันไว้นะครับผม นี่ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับ